เอาไว้ให้หลวงพ่อเอาไว้เลย
เอาไปกินไป มันมันเยอะ กินกินไม่หมด กินไม่หมด อันนี้กินแล้วอันนี้กินแล้วอันนี้กิน
อะไรกันเนี่ย
เอาไป
หลวงพ่อเอาไว้ฉันเลย
มีแล้ว
ครับ
ไปไหน
ไปยืนดูข้าวครับปลูกข้าวไว้ไปดูนกนกหลงกิน
อ๋อ เหรอ อ่าระวังรถนะ แข็งแรงแข็งแรง
ครับ
อ่า มีโอกาสดีนะครับได้มาเจอกัน กับครูบาก็
อุ้ย อุ้ยเขินหน่อย
ใครจะไปร่วมกับครูบาก็ได้นะ
หนึ่งหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
สาธุ
อืม
ครับครับผม
อ่า อ่า
พักได้สบายเลยนะครับ
ตั้งได้เลยนะ
อ่าแล้วช่วงนี้ก็อยู่ที่นี่เหรอ อ๋อ
อ๋อผม บ้านอยู่นี่ครับ
ด้วยรักปั่นด้วยใจ ปั่นเพื่อแม่ ปั่นไปด้วยความภักดี ปั่นเพื่อแม่ ปั่นด้วยรัก ปั่นด้วยใจ ปั่นเพื่อแม่ ปั่นไปด้วยความภักดี ปั่นเพื่อแม่ ปั่นด้วยรัก ปั่นด้วยใจ ปั่นเพื่อแม่ ปั่นไปด้วยความภักดี ปั่นเพื่อแม่ ปั่นด้วยรัก ปั่นด้วยใจ ปั่นเพื่อแม่ ปั่นไปด้วยความภักดี